อันนี้เป็นกุหลาบสวยๆค่ะ ตัดใส่แจกันค่ะ กุหลาบหน้าบ้านนะคะ มาชมดอกไม้ยามเช้ากันค่ะ ดอกไม้หอมๆนะคะ นี่ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้ว สวยมากค่ะ เป็นดอกทั้งปีเลยนะคะ ดอกชบา ดอกพุดค่ะ ดอกพุดพุดพุด นี่ดอกกุหลาบค่ะ รับแสงยามเช้านะคะ เยอะมากค่ะ ดอกกุหลาบ กำลังบานสวยมาก เต็มไปหมดเลยจ้า ดอกกุหลาบเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ นี่ดอกพุดค่ะ ดอกพุด พุดซ้อนค่ะ ในตัวนี้เป็นพุดซ้อนนะคะ สวยมาก นี่สีเหลืองค่ะ กุหลาบ กุหลาบสีเหลือง เยอะมากค่ะ กุหลาบ ภาพรวมของกุหลาบค่ะ ของจริงนะคะ นี่เป็นดอกหน้าวัวค่ะ ของจริงค่ะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ สีแดงสดมาก สวยมากค่ะ ของจริงค่ะ สวยมาก เป็นดอกแบบนี้ทั้งปีเหมือนกันค่ะ มีสีขาว สวยมากค่ะ อืม อันนี้ดอกเดลีค่ะ อันนี้เป็นดอกที่เป็นนานแล้วจากสีขาวกลายเป็นสีเขียวแล้วค่ะ พุทธรักษาค่ะ พุทธรักษาไว้ตัดไว้พระนะคะ พุทธรักษา ค่ะ ต้นพุทธรักษา เหมือนนกเลยเห็นไหมคะ ดอก ตระกูลเบิร์ด ดอกเหมือนนกเลย นกสีแดงค่ะ ส่วนนี้เป็นใบคลุ้มนะคะ ใบคลุ้มสำหรับทำขนมค่ะ เหมือนขนมสอดไส้อะไรเนี้ยค่ะ ใช้ใบคลุ้ม สวยมากค่ะ ใบคลุ้มใบคลุ้ม ส่วนนี้เป็นหมากผู้หมากเมียริมรั้วค่ะ ปลูกแล้วไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ แค่หักหักหัก ให้มันแตกใหม่ ไม่รกค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นต้นกระบองเพชรค่ะ กระบองเพชรจ้า ลักเข้ามาค่ะ สูงมากค่ะ ค่ะ สูงถึงหัวเลยค่ะ กระบองเพชรนะคะ แต่ยังไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะ อยากเห็นดอกมันมาก มันใส่อยู่ที่ร่มเกิน นี่ที่ปลายยอดมันค่ะ ตุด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  เห็นไหม ปลายยอดมัน หมาโหน บ้าจริง เห็นขโมยเลยไหมคะ นี่หอยกำลังกินใบบัวค่ะ ดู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 หอยกำลังกินใบบัวค่ะ นี่แหละ นี่แหละค่ะ หอยที่กิน กัดกินต้นไม้ นี่นี่ อืม กำลังอร่อยเชียว เจ้าหอย อืม ดูดูมันดูมัน นี่แหละ ต้นไม้ มันจะเวงเวงเพราะหอยนี่แหละเต็มหมดค่ะ กินใบไม้ขึ้นไปกินบนยอดด้วยค่ะ เหมือนเป็นหอยทากหอยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด มันชื้นก็จะมีหอยพวกนี้ค่ะ กำลังอร่อยเลยค่ะ ไม่เกรงใจกันเลย ผีเสื้อน้อยค่ะ ผีเสื้อน้อย มาดอมดมดอกไม้ ดอกโมกนะคะ ตอนนี้เป็นไม่เยอะนะคะ แต่ก็เป็นตลอดค่ะ นี่เป็นดอกบานเช้าค่ะ บานเช้านะคะ หน้าบ้านค่ะ กินลูกน้ำ น้ำไว้หน้าบ้านสำหรับหมาแมวจ้า